สวัสดีค่ะ ดิฉันกมลพรทองเทีย นิสิตหลักสูตรปรัชญาดุษฎีบัณฑิต สาขาวิชาวิทยาการทางการศึกษาและการจัดการเรียนรู้ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒค่ะ วันนี้ก็เป็นโอกาสพิเศษนะคะ ที่เราได้รับเกียรติจากท่านรองศาสตราจารย์ ดร.อาวรณ์ โอภาสพัฒนกิจ ซึ่งปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งเป็นรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ท่านถือได้ว่าเป็นผู้นำแห่งการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการพัฒนาพื้นที่เขตภาคเหนือตอนบน และเป็นผู้ที่พัฒนาศูนย์ข้อมูลเครือข่าย พัฒนาคนสู่อาชีพ พัฒนาระบบการจัดการวิชาการรับใช้สังคม รวมถึงพัฒนาเครือข่ายการวิจัย และงานวิชาการรับใช้สังคมอื่นๆอีกมากมายค่ะ โอเคค่ะ ก็ขอสวัสดีท่านอาจารย์อีกครั้งหนึ่งนะคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ท่านรองศาสตราจารย์ ดร.อาวรณ์ โอภาสพัฒนกิจ ค่ะ ปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งเป็นรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ ซึ่งวันนี้ท่านก็ได้กรุณามาให้ข้อมูล
ค่ะ อืม
สัมภาษณ์นะคะ ก็ผู้สัมภาษณ์เองก็รู้สึกตื่นเต้นนะคะ ที่อาจารย์ให้เกียรติมาในวันนี้ค่ะ
<chuckles> ค่ะ
ค่ะ ค่ะ อาจารย์คะ ประเด็นในการสัมภาษณ์ก็คือครูกับการรับใช้สังคมค่ะ ซึ่ง
อืม
อาจารย์ก็ ถือได้ว่าเป็นบุคคลสำคัญของภาคเหนือของเราเลยที่ได้นำร่องในด้านนี้นะคะ
อืม
นั้น
ค่ะ
หนูขออนุญาตให้อาจารย์เล่าประวัติ หรือว่าประสบการณ์ที่อาจารย์เคยได้ดำเนินการในเรื่องนี้ค่ะ ครูกับการรับใช้สังคมอะค่ะ
ก็ในบทบาทของ ความเป็นอาจารย์ก็ถือว่าเป็นครูด้วยแล้วกันนะคะ
ค่ะ
ก็ ก่อนที่จะมาเป็นครูก็ได้รับการเทรน ตั้งแต่ระดับปริญญาตรี แล้วก็พอปริญญาโทก็เหมือนกันเลย
ค่ะ
แล้วก็ จะแตกต่างก็คือตอนที่เราไปเรียนปริญญาเอก ก็จะเน้นการเรียนรู้แบบ experiential learning experiential ก็คือ experience experience ก็คือประสบการณ์
ค่ะ ค่ะ
ช่วงที่ไปเรียนปริญญาเอกก็ เทรนด์ของโลกจะพูดถึงเรื่อง people center development นะคะหลังๆเราจะได้ยินคำว่า student center learning ค่ะ
ค่ะ
ช่วงที่ไปเรียนทำให้เราเห็นความต่างระหว่าง การ การดีไซน์กระบวนการเรียนรู้ที่ ผู้เรียนหรือนักศึกษาหรือกลุ่มเป้าหมายมีส่วนร่วมในการออกแบบมีเสียงเรียกร้องให้เกิด bottom up development เนี่ยค่ะ ไอตัว bottom up development เนี่ย ก็จะคล้ายๆกับ people center development ด้วยความเชื่อที่ว่า ถ้าผู้ที่ เราจะไป empower เขาไปเสริมพลังเขาไม่ว่าจะเป็น ชาวบ้าน นักเรียนนักศึกษาเขามีส่วนร่วมในกระบวนการ ออกแบบ วิธีการเรียนรู้เครื่องมือการเรียนรู้เนี่ยเชื่อว่าจะเกิด การเรียนรู้ ที่นำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนนะคะก็ ช่วงนั้นเราก็ได้แนวคิดนี้มาก็ การทำวิทยานิพนธ์ปริญญาเอกก็จะเกี่ยวข้องกับการเสริมพลังมันจะมีคำใหม่ณปีแถวแถวปี1993 94 95ที่เหมือนกับว่า คือมีคนพูดถึงมากขึ้นคือคำว่า empowerment นะคะคือการเสริมพลัง
Empower ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้น บทบาทของคุณครูไม่ใช่ คนที่บอกความรู้ บทบาทของเจ้าหน้าที่ส่งเสริมไม่ใช่คนที่เอาความรู้ไปบอก เปลี่ยนเป็นว่า เช็คความสนใจความต้องการของผู้เรียน ของกลุ่มเป้าหมายหรือขอ
ของชุมชน
งนักศึกษาก่อนว่า อยากเรียนรู้อะไร
ค่ะ
แล้ว พอรู้ว่าอยากเรียนรู้อะไรก็ ออกแบบร่วมกันระหว่าง คุณครูหรืออาจารย์หรือนักส่งเสริมในฐานะของ facilitator
อา
คือผู้เอื้ออำนวยกระบวนการเรียนรู้
ค่ะ
ดังนั้นครูก็จะเปลี่ยนบทบาทเป็น facilitator แทนที่จะบอกความรู้จะกลายเป็นตั้งคำถามว่า เกษตรกรอยากเรียนรู้อะไร นักเรียนอยากเรียนรู้อะไร นักศึกษาอยากเรียนรู้อะไร แล้วเราจะสร้างการเรียนรู้ร่วมกันอย่างไร คือตั้งคำถามตั้งคำถามตั้งคำถามค่ะ การให้ข้อมูลหรือให้ความรู้เนี่ย จะไม่ใช่ลักษณะของการให้คำตอบแต่ว่าจะเป็นการให้ข้อมูลความรู้หรือ บอก connection ในลักษณะที่ ผู้เรียนกลุ่มเป้าหมายหรือนักศึกษาเนี่ยไปค้นคว้าต่อได้ด้วยตัวเองค่ะ ก็
ค่ะ
อันนี้คือการเข้ามาเกี่ยวข้องกับ บทบาทของความเป็นครู กับ กับการสร้างการเรียนรู้เนาะค่ะก็คือพอเราไปเรียนป.เอกพอกลับมาเนี่ยเราก็จะปรับวิธีสอนของเราอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
จากที่ เลคเชอร์ใช้ presentation
อา
หรือแผ่นใส เราก็จะดีไซน์กระบวนการแบบเช็ค
ค่ะ
need ก่อนนะ
ค่ะ
แล้วพอตั้งคำถามว่า ทำยังไงดีคือ เราจะไม่ให้เด็กๆอยู่ใน part ของการ รับฟัง ความรู้เยอะ พอเราเช็ค need ว่าเขาอยากทำอะไรเราก็จะถามว่าเอ๊ะกลุ่มเป้าหมายที่จะทำให้นักศึกษาเรียนรู้ น่าจะเป็นใครนะ โอกาสของเราคือใครเกษตรกรไหมหรือโรงเรียนไหมเราก็จะเชียร์เขาไป ออกไปข้างนอกเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วตัวเขาเองก็จะได้เรียนรู้ว่าถ้าสมมติเขาเป็นผู้ เอื้ออำนวยกระบวนการเรียนรู้เป็น facilitator ในโรงเรียนกอไก่หรือในชุมชนขอไข่เนี่ย เขาจะทำยังไงเขาก็จะ ทำตามที่เราทำกับเขาก็คือว่าเขาต้องไปประสานครูใหญ่ ไปประสานครูประจำวิชาไปประสานครูประจำชั้นแล้วขอเวลาแล้วเขาก็จะเช็ค needs ของน้องๆในห้องเรียน
ค่ะ
หรือถ้าเขาไปที่กลุ่มเป้าหมายเขาก็จะเช็คความสนใจของกลุ่มเป้าหมาย เขาจะทำตามที่เราทำกับเขาแล้วก็เขาก็จะออกแบบการสร้างการเรียนรู้ร่วมกับนักเรียนร่วมกับคุณครูประจำชั้น
ค่ะ อืม
ร่วมกับคุณครูประจำวิชาหรือร่วมกับ ประธานกลุ่มกรรมการกลุ่มนี่ค่ะแล้วมันก็จะเกิด การดีไซน์กิจกรรมเท่าที่เวลาเขาเอื้อคือ1เทอม เราก็จะ tune up กับเขาช่วงต้นๆประมาณ3 week 3 week แรกหลังจากนั้นเขาก็จะไป
ค่ะ
tune up กับกลุ่มเป้าหมายเราก็จะเป็นโค้ชละ
อา
บทบาทของเราก็จะเป็นโค้ชเขาระหว่างเวลาที่เหลือ แล้วก็ระหว่างทางเราก็เติมเครื่องมือให้ คือมันมีเครื่องมือเยอะแยะเลยที่จะทำให้เกิดการเรียนรู้ระหว่างที่เขาไปฝึกเป็นโค้ชอยู่ในห้องเรียนหรือเขาเป็นฝึกไปโค้ชอยู่ที่กลุ่มเกษตรกรเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วก็จะมีการ
อืม
AAR เป็นระยะเครื่องมือ
อา
After Action Review ก็ จะถูกสอนว่าพอเสร็จกิจกรรมนะก็ใช้คำถาม 3-4 คำถาม
ค่ะ
เช่นถามว่า ก่อนที่จะมาเจอกันเขาคาดหวังอะไร
ค่ะ
อะไรที่เขาคาดหวังแล้วได้อะไรที่ไม่คาดหวังแล้วได้เรียนรู้แล้วคราวหน้าอยากจะให้เกิดการสร้างการเรียนรู้แบบไหนคือมัน จะอยู่ในวงจร plan ก่อนใช่ไหมคะ
ค่ะ
เสร็จแล้วก็ไปดูขณะที่ดูก็ observe เสร็จแล้วพอมาทำ AR คือการ reflect ค่ะเพราะนั้น overall process ของ การเป็น เป็นคุณครู ก็จะกลายเป็นบทบาทของ
ค่ะ
facilitator ของโค้ช ของผู้ที่ชวน reflect การเรียนรู้
ค่ะ
อันทุกครั้งที่เราถามว่าเด็กๆได้เรียนรู้อะไร นักศึกษาก็จะบอกว่า อ๋อ เขาได้เรียนรู้การฝึกเป็นโค้ช เขาได้เรียนรู้การฝึกเป็น facilitator เขาได้เรียนรู้การฝึกเป็น คนชวน reflection แล้วก็ความรู้มันก็เกิดขึ้นระหว่างทาง
อืม
skill ก็เกิดขึ้นเยอะแยะเลย แล้ววิธีคิดเขาก็จะเปลี่ยนไป
ค่ะ อา
อันนี้เป็นช่วงแรกๆที่ ฝึกตัวเองกับกลุ่มเป้าหมายที่เป็นนักเรียนนักศึกษา
ค่ะ
ฝึกตัวเองกับกลุ่มเป้าหมายที่เป็น
ค่ะ
เกษตรกรเนาะ
ค่ะ
แล้วหลังๆเราก็อยากสร้างครูกอเหมือนที่อาจารย์กมลพรได้ไปฝึก
อืม
แต่ว่า ตอนนั้น หลักสูตรลูกไก่ก็อาจจะต่างไปจาก เพราะมันมีเวลา ไม่เยอะนะคะ มันมีเวลาแค่3
ค่ะ
วัน 4 วันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็
ค่ะ
การดีไซน์นี่ก็จะคนละแบบ คือไม่ได้ออกไปในพื้นที่จริง หรือออกไปก็แค่ดูงาน แต่อันเนี้ยเรามีเวลากับเด็ก1เทอม เรามีเวลากับกลุ่มเป้าหมายที่เป็นเกษตรกร1ปีอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เราก็เชื่อว่าจากที่ เราได้ฝึกทำแบบนี้ ประกอบกับเงื่อนไขใหญ่ที่ทำให้เชื่อมั่น ในบทบาทของความเป็น โค้ชหรือ facilitator มากขึ้นก็คือได้ไปเป็น ผู้ ประสานงานของ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัย
ค่ะ
ฝ่ายวิจัยเพื่อท้องถิ่นค่ะ
อืม
ซึ่ง สิ่งที่ฝ่ายวิจัยเพื่อท้องถิ่นที่ ศาสตราจารย์เกียรติคุณดร.ปิยวัฒน์บุญหลงท่านได้ริเริ่มไว้ที่สกว.ฝ่ายวิจัยเพื่อท้องถิ่นเนี่ย มันเหมือนกับที่เราไปเรียนมาที่ออสเตรเลียเลยอย่างเงี้ยค่ะ คือ
<chuckles>
concept เดียวกันคาถาเดียวกันเลย คือตอนที่เราไปเรียนเนี่ย
ค่ะ
ภาษาที่ใช้ เขาจะเรียก participatory action research พอท่านอาจารย์ปิยวัฒน์เอามาปรับใช้ที่สกว.ฝ่ายวิจัยเพื่อท้องถิ่นท่านใช้คำว่า community based research ซึ่งสองอันเนี่ย
อืม
เหมือนกันเลย เพียงแต่ว่า พระเอกของ CBR เป็นชาวบ้าน
ค่ะอืม
พระเอกของ PAR เป็นใครก็ได้ เป็นชาวบ้านก็ได้ เป็นนักวิชาการก็ได้ เป็น นักพัฒนาองค์กรภาครัฐก็ได้ เป็นเอกชนก็ได้ เป็นผู้ประกอบการก็ได้ค่ะ แต่ว่าของ
ค่ะ
CBR ของสกวเนี่ยเขาเน้นชาวบ้านเป็นหัวหน้าโครงการ เพราะว่า คืองบสกวที่ลงไปให้นักวิชาการเนี่ยเยอะมากหรือว่าเขาแกรนงบไปปีละพันล้าน จะตกมาที่ ฝ่ายวิจัยเพื่อท้องถิ่นที่ชาวบ้านเป็นหัวหน้าโครงการเนี่ย คือเช็คแล้ว5ปีแรกไม่มีเลยนะคะท่านอาจารย์ปิยวัฒน์ก็เลย
ค่ะ
สร้างฝ่ายนี้ขึ้นมาริเริ่มฝ่ายนี้ขึ้นมาทำให้เพราะเรามีความเชื่อว่า ถ้า คนที่เป็นเจ้าของปัญหา เป็นหัวหน้าโครงการเอง
อืม
เขาจะต้องสามารถ identify ปัญหาและโจทย์วิจัยของเขาได้ชัด
ค่ะ
เขาก็จะสามารถเรียนรู้เป็น key actor key researcher เป็น research core team ได้อย่างดี และเขาก็จะ สามารถ ออกแบบกิจกรรมบนข้อมูลที่เขาไปเก็บมาเนี่ยได้อย่างสอดคล้อง ส่วนจะไปเอานักวิชาการมาช่วยเป็นทีม เอา คนจากนักพัฒนาจากหน่วยงานภาครัฐมาเสริม เอาผู้ประกอบการจากภาคเอกชนมาเสริม อันนั้นก็แล้วแต่เงื่อนไขของประเด็น
ค่ะ
นั้นก็ วิธีวิทยาที่ได้เรียนรู้ มี2อันซึ่งคล้ายกันนะคะ ก็คือ
ค่ะ
PAR กับ CBR ทำให้เรายิ่งมั่นใจมากขึ้นเพราะนั้นพอกลับจาก
อืม
จบป.เอกเนี่ย ก็ได้มาเป็นผู้ประสานงาน การเป็นผู้ประสานงานทำให้เราได้ทำงานกับ พี่เลี้ยง
ค่ะ
ที่อยู่ตามจังหวัดต่างๆ ซึ่งสกวจะแกรนงบประมาณให้พี่เลี้ยง
ค่ะ
ไปเป็น facilitator เอื้ออำนวยให้ชาวบ้านพัฒนาข้อเสนอโครงการ
อืม
ซึ่งก็ในช่วงตั้งแต่ปี
อื
2542 จนถึงปัจจุบันนะคะ
ม
ก็ยังมี
ค่ะ
ระบบและกลไกนี้อยู่ เพียงแต่ว่าเมื่อสัก2ปีที่ผ่านมานี่พอ มีการปรับปรุงระบบ วิจัยของประเทศ สกว ก็กลายเป็นสกสว แล้วกลุ่มคนที่ทำหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงอยู่ทั่วประเทศเนี่ยค่ะ ก็ไปอยู่ ภายใต้การสนับสนุนของวช.ซึ่งเดิมดูนโยบายแต่ว่าตอนนี้มาเป็น granting agency แทนค่ะเพราะฉะนั้นเงื่อนไขที่
ค่ะ
ทำให้เรา ได้ฝึกการเป็นครูแบบนี้ ก็คือ1เราได้เรียนรู้ทฤษฎีตอนเราเรียนป.เอก
ค่ะ
2เราได้มาปฏิบัติในบทบาทของผู้ประสานงานที่ทำหน้าที่โค้ชพี่เลี้ยงแล้วพี่เลี้ยงไปโค้ชชาวบ้านเพื่อพัฒนาข้อเสนอโครงการมารับแกรนต์ของสกว
ค่ะ
CBR อีกทีหนึ่งเนี่ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ในระหว่างนั้นเราก็ ช่วง 42 ถึงประมาณ 50 เนี่ยก็จะทำงาน กับ บทบาทหลักก็คือสอนก็โค้ชนักศึกษา ทั้งตรีโทเอกนะคะแล้วก็
ค่ะ
ใน part ที่ทำงานเป็นผู้ประสานงานเนี่ยก็โค้ชพี่เลี้ยงและพี่เลี้ยงไปโค้ชนักวิจัยอีกที หลังจากนั้น ท่านอาจารย์ปิวัฒน์ก็ คิดให้ครบ loop อีกทีว่า อ่ะถ้าจะสนับสนุนครูบาอาจารย์ในมหาวิทยาลัย ให้ทำงานวิจัยแบบเนี้ย
ค่ะ
วิจัยที่สร้าง Impact นะคะ
ค่ะ
ถามว่าสร้างความรู้ใหม่ไหม yes แต่ว่าเป็นความรู้ใหม่ที่เป็น translational knowledge นะคะเป็นความรู้ ที่สร้างขึ้นบน real setting อย่างที่อาจารย์หมอวิจารณ์บอกว่า เวลาเราจะสร้าง change หรือ improvement เนี่ย เราไม่สามารถสร้างโดยไม่ได้เข้าไปคลุกคลีกับ real setting
ค่ะ
real setting ก็เป็นได้ทั้ง ในกับกลุ่มเด็กกับกลุ่ม ชาวบ้านกับกลุ่มใครก็ได้ที่เป็นเจ้าของปัญหาเนาะเพราะนั้นเราก็เลย
ชุมชนค่ะ ค่ะ
ท่านอาจารย์ปิวัฒน์ก็ไปเอื้ออำนวยให้เกิด กฎหมาย ที่นำมาสู่ประกาศกพอ.ฉบับที่ 9 ที่ทำให้อาจารย์ในประเทศไทย ที่เป็น อาจารย์ของรัฐเนี่ยค่ะ ได้ใช้ผลงานที่ไปทำกับชุมชน มาเขียนเอกสาร7ข้อ
อา
แล้วขอกำหนดตำแหน่งทางวิชาการ แล้วก็ปัจจุบันก็
อืม
ตอนนี้มีสอที่เอาผลงาน รับใช้สังคม มี4ท่าน แล้วก็ผอสอนี่มี7ท่านละในประเทศไทย ช่วงนี้ก็มาโฟกัสเรื่อง เชียร์ให้อาจารย์ทุกมหาลัยไปทำงานชุมชน แล้วพอเราไปเราก็เอาลูกศิษย์เราไปด้วยนะคะ
อืม ค่ะ
มันจะ win-win หมดเลย
อืม ได้ประสบการณ์ค่ะ
บริการไปในตัว research ก็ได้
ค่ะ
active learning ก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ ผลงานก็ได้ค่ะ
ค่ะ
มันจะ
อืม
win-win กันหมดเลย
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์อาจารย์เล่าแบบเห็นภาพเลยค่ะตั้งแต่ที่อาจารย์เรียนอยู่จนถึงปัจจุบันเนี้ยค่ะคือหนูได้ฟังแล้วหนูรู้สึกว่าอาจารย์ทุ่มเทแล้วก็ไม่หยุดไม่หยุดทำงานเลยค่ะทำตลอดทำตลอดแล้วก็แบบมีความเสียสละแล้วก็ทุ่มเทให้กับวงการวิชาการเพื่อการรับใช้สังคม การเป็นโค้ชแล้วก็ให้คนอื่นให้ชาวบ้านที่เป็นเจ้าของปัญหาเขาเป็นพระเอก แล้วเราก็เป็นคนชี้แนะเขาหรือว่า เชื่อมองค์ความรู้ทางวิชาการไปสู่การนำไปใช้ของเขานะคะค่ะ
คือ
ที่เราประชุมร่วมกันมาหลายครั้งแล้วก็มีกลุ่มย่อยเนาะ
ต้องขอยืมคำของท่านอาจารย์ปิยวัฒน์ท่านบอกว่า
ครับทีนี้ เราก็ได้แจ้งไปแล้วว่าหลักการ
<coughs> ถ้าเปรียบเทียบระหว่าง
ที่ เราเสนอ
งานวิจัย
นะครับ เป็นจริงในน่าที่เป็นลักษณะ
ปกตินะคะ
ค่ะ
ของการ
งานวิจัยปกติก็คืองานวิจัยสร้างความรู้ใหม่
disease นะครับซึ่ งน่าจะ
ค่ะ
อันเนี้ย
เกิดจากสาเหตุของเรื่องของภาวะสิ่งแวดล้อมอะไรเงี้ยนะครับก็จะถูก
ประเทศไทยก็ตั้งแต่มีมหาวิทยาลัยก็
เด่นนะครับก็จะอยู่ในพื้นที่ของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ทำวิจัยแบบนี้
ซึ่ง
อาจารย์เปรียบเทียบเหมือนกับฟุตบอลที่
ครับนี้มันมีอีกส่วนหนึ่งที่สืบเนื่องจากการที่
มีกฎกติกามารยาทชัดเจน
มีกฎกระทรวงเรื่องการแบ่งกลุ่มของมหาวิทยาลัย
ใครเข้ามาในแวดวงนี้ก็จะรู้ว่าอ๋อ
นะครับ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เองก็เขามีพื้นที่อยู่ในกลุ่มหนึ่ง
ทำวิจัยใช่ไหม ทำวิจัยเสร็จแล้วตีพิมพ์แล้วก็เอาผลงานตีพิมพ์ไปขอกำหนดตำแหน่งทางวิชาการ
เนาะ Global Community ซึ่งตรงนี้พอมีกฎ
ค่ะ
แต่ว่าพอ
กระทรวง นะครับก็ระบุ
ท่านอาจารย์ปิยวัฒน์ริเริ่มว่า
ในข้อหนึ่งที่บอกว่าจะต้องมหาวิทยาลัยจะต้องจัด
เฮ้ย ผลงานที่จะเอาไปขอกำหนดตำแหน่งทางวิชาการเนี่ย
ตั้งกรรมการชุดหนึ่ง นะครับกรรมการที่จะ
มันไม่ใช่วิจัยอย่างเดียวนะมันไม่ใช่แค่หนังสือหรือตำราที่เราจะผลิตขึ้นมา
วางกรอบ กลยุทธ์ ในการขับเคลื่อนมหาวิทยาลัยตามกลุ่ม
มันน่าจะมีผลงานที่
ที่เรา นะครับซึ่งตอนนี้
อาจารย์กลุ่มหนึ่งกลุ่มใหญ่เลยที่ไปทำงานกับชุมชนแล้วเอามาขอกำหนดตำแหน่งทางวิชาการอย่างที่เรียนตะกี้
กรรมการสภาเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนาะ ไม่ทราบมีรายชื่อใครนะ กรรมการสภาเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะ
ค่ะ
อาจารย์กับคณะทำงานซึ่งอาจารย์ล่าก็เป็นกรรมการอยู่ด้วย
ครับก็เห็นชอบตาม ที่มีอะไร
ใช้วิธีการเขียนงาน 7 ข้อนี่นะคะ
ที่มหาวิทยาลัยนำเสนอนะครับก็ จะมีท่านอธิการบดีมีผู้บริหารที่เกี่ยวข้องนะครับแล้วก็มีกลุ่ม
เพราะนั้นก็พอมีประกาศกพอฉบับที่ 9 อันนั้นก็เป็นกฎหมายเรื่อยมา
นักวิจัยอาจารย์ที่น่าจะ
<coughs> จนถึงปัจจุบัน
มาช่วยกันพัฒนา
ค่ะ
แต่กฎอันนี้
แนวทางในการ พัฒนากลุ่มมหาวิทยาลัยในที่เราเป็น
เนี่ย จ
topic นะครับแล้วก็
ะไม่ได้เอื้อต่ออาจารย์เลยถ้ามหาวิทยาลัยไม่รับลูก
เข้าใจว่าหลังจากนี้นะครับภายในอีกประมาณ 60 วันมั้งนะครับ
ค่ะเพราะฉะนั้น
ที่เราจะต้องนำเสนอ
อืม
ในช่วงปี
นะครับแผนตรงนี้ แผนการ
หลังจากหยุดเป็นผู้ประสานงานของ
invest มหาวิทยาลัยนะครับซึ่งอาจจะเป็นคนละส่วนกับสิ่งที่เราเสนอไป
สกว ก็เข้ามาเป็นผู้บริหารของมหาวิทยาลัย
เพื่อของงบไปดำเนินจริง
ก็เริ่มจากการเป็น
อันนี้ก็คนละส่วน
ผู้ช่วยอธิการบดี
แต่อาจจะสอดคล้องกัน
ในช่วงที่ท่าน
นะครับตามแนวทางที่เราพัฒนาแผนที่3 ตอนนี้
ศาสตราจารย์ดร. พงศักดิ์ อรรถสิทธิ์เป็นอธิการบดีท่านก็ให้มาช่วยเป็น
นะครับซึ่งอันนี้ก็หลายท่านก็อยู่ในเกณฑ์กรรมการ ชุดมาตรฐานการแข่งขัน
ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายวิจัยและบริการวิชาการ
นะครับซึ่งเดี๋ยวจะมีกลุ่มทีมอาจจะนำเสนอ เนาะในรายชื่อที่กราฟตรงนั้นนะครับ
เรา ก็ ใช้โอกาสนี้แหละค่ะที่จะ
มี ท่านใดบ้างแล้วก็
convince
อาจารย์สวัสดิ์ก็ให้ความเห็นว่าน่าจะมีองค์ประกอบจากภายนอก
ผู้บริหารทั้งระดับมหาลัย ทั้งระดับคณะว่า
นะครับซึ่งอาจจะเป็นที่ปรึกษา
ถ้าลองเช็คสต็อกดูนะ
หรือผู้ทรงวุฒิใด
ในคณะของท่านในมหาวิทยาลัยของท่านเนี่ยค่ะมีอาจารย์กลุ่มที่เขามีจริต
หรือเป็นกรรมการ อันนี้ก็เป็นภาพความ
มีความชอบที่ไปทำงานกับชุมชน
ก้าวหน้าในเรื่องของ
ค่ะ
เขาอาจจะไม่เก่งเรื่องเขียนผลงานตีพิมพ์
นี้ในส่วนอื่นก็น่าจะเป็น
แต่เราสนับสนุนให้เขาเขีย
ผมได้ กรุณาช่วยนำ
นผลงานเอกสาร 7 ข้อดีไหม
นะครับ การพัฒนาโครงการ ก็อาจจะได้คุยกันต่อนะครับ
เพราะฉะนั้นหลัง แถวปี
อันนี้คือ
56พอมีประกาศกพอฉบับที่9เดือนมีนา56เนี่ยค่ะก็
ค่ะ
เริ่ม เซตระบบในมช.เลย
ค่ะ
แล้วก็พอทำเรื่องฐานข้อมูลเสร็จแล้วก็ เซตระบบที่จะไปหนุนสำหรับน้องใหม่อะค่ะเราจะหนุนเขายังไงก็คือช่วยเขาพัฒนาข้อเสนอโครงการก็มีกรรมการชุดที่2กรรมการชุดที่3จะดูเรื่อง
อืม
capacity building ก็คือว่าเอา
ค่ะ
senior คนที่เก่งๆเนี่ยมาเทรนน้องใหม่ กรรมการชุดที่4จะเกี่ยวข้องกับเชียร์ให้เขาทำ เอกสาร7ข้อ กรรมการชุดที่5ก็คือจะชวนคนที่ ได้รับการ อนุมัติ ตำแหน่งทางวิชาการแล้วไป show and share ที่ระดับนานาชาติ พอเซตระบบภายในมช.เสร็จเราก็เอาองค์ความรู้อันเนี้ยไปบอกต่อกับมหาลัยต่างๆว่า
ค่ะ
ถึงแม้ว่าจะมีกฎหมายนะเอื้อนะว่าใช้ผลงาน7ข้อได้แต่ว่าถ้ามหาลัยไม่ทำอะไรเลยเนี่ยค่ะ เจ้าหน้าที่บางท่านก็จะไม่รู้
อืม
มันก็ไม่ได้เอื้ออำนวยเราก็ตอนนี้ก็ได้ทุนจากวช.มาเพื่อที่จะไป
ค่ะ อืม
สร้าง ไปกระตุ้นและเชียร์ผู้บริหาร
ค่ะ
ทุกมหาลัยให้ใช้ประโยชน์ จาก ช่องทาง ผลงานวิชาการรับใช้สังคม
ค่ะ
ค่ะ
ก็น่าสนใจมากเลยนะคะสำหรับอย่างตัวหนูเองก็ถ้าเรียนจบไปก็คือต้องไปทำงานในส่วนของนักศึกษาวิชาชีพครูอยู่แล้วอะค่ะก็มีโอกาสที่จะได้ในลงชุมชนสูงอยู่นะคะก็จะนำแนวคิดนี้ลองไปปรับใช้กับงานของตัวเองดูค่ะ
อือฮึ อือฮึ
ค่ะ
ค่ะ
สุดท้ายนี้นะคะขออาจารย์ฝาก
ค่ะ
คำแนะนำหรือว่าข้อเสนอแนะให้กับคุณครู ยุคใหม่อะค่ะครูรุ่นใหม่จะมีบทบาทยังไงกับการรับใช้สังคมบ้างอะคะ
จริงๆคุณครูถ้าเอาชุดประสบการณ์ของอาจารย์อาวรณ์ช่วงตอนเป็นครูแรกๆอะเนาะ
ค่ะ
ก็อาจจะพอปรับใช้ได้นะคะก็คือว่า เราทำงานกับ ลูกศิษย์ของเรานะคะไม่ว่าจะผ่านวิชาสอนไม่ว่าจะเขาเป็น addressee เราหรือเขามา เป็นผู้ช่วยนักวิจัยของเราเนี่ยค่ะเราสามารถที่จะ โค้ชเขาให้เขารับใช้สังคมได้ก็คือ สอนหนังสือในบทบาทโค้ชของลูกศิษย์เนี่ยก็คือสร้างคนดีให้สังคมอยู่แล้วเพียงแต่ว่า ถ้าเรา จะโค้ชเด็ก ในห้องเรียนเนี่ยค่ะมันเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะเรียนรู้โลกภายนอกเพราะนั้นเราก็ต้องย้ายห้องเรียนไปอยู่ที่ real setting นะคะ ไปอยู่ตรงไหนก็ได้คือออกนอกรั้วโรงเรียนไปก็เจอโรงเรียน ก็เจอกลุ่มต่างๆก็เจอผู้ประกอบการ มีกลุ่มเป้าหมายที่ทำให้เราสามารถโค้ชลูกศิษย์ของเราได้ ตลอดเวลาค่ะคืออาจารย์ล่าก็ อยู่คณะเกษตรอาจจะธีมก็อาจจะเป็นเรื่องเกษตรแต่ว่าอาจารย์ท่านอื่นๆอยู่สาขาอะไรล่ะคะ สารพัดสาขาเนี่ยค่ะมันเข้าเกี่ยวข้องกับชีวิตของคนอยู่แล้วแล้วก็ คือการเป็นอาจารย์เมื่อปี 2531 เนาะ แล้วก็มาช่วงที่มีทุนของสกว.ฝ่ายวิจัยเพื่อท้องถิ่น แล้วก็ช่วงนี้ก็จะเป็นทุนบพท.เนาะ PMUA อย่างเงี้ยค่ะ Area อย่างเงี้ยค่ะ มันต่างกันมากเลย ยุคโน้นนี่ ไม่มี facility ใดๆ เอื้ออำนวย แต่เราก็ทำตามที่พอจะเบิกค่ารถ move เด็กออกจากห้องเรียนไปสู่ชุมชนได้ค่ะ แต่ตอนนี้ค่ะ เอื้อหมดเลย เป็นอาจารย์ยุคนี้นี่ ทุนก็มีนะคะ สารพัดทุน ทุกทุนเกียร์มาสู่ชุมชนหมด ระบบการหนุนอย่างที่สมมติว่ามาเป็นอาจารย์มช.ระบบหนุนก็ครบ 5 อย่างเลย เรากำลังเชียร์ให้มหาลัยอื่นทำแบบนี้ ซึ่งหลายๆมหาลัยทำแล้ว ระบบ1ใน5คือการขอผลงาน ก็เอื้ออำนวยอยู่แล้วค่ะ คือขอแค่ว่าเปิดใจที่จะฝึกฝนตนเอง พี่เลี้ยงมีเยอะมากค่ะ พี่เลี้ยงกระจายอยู่ทุกภาค ทุกมหาลัย มีประสบการณ์พร้อมที่จะเป็นพี่เลี้ยงได้ ก็ ให้กำลังใจนะคะ ถ้าติดขัดอะไรก็ กลิ้งกลางมาที่มช.พร้อมไปหนุน
โอเคค่ะ ขอบพระคุณค่ะอาจารย์ สิ่งที่อาจารย์แนะนำมานะคะ อย่างที่ได้ฟังกันก็คือ อาจารย์แนะนำให้ในเรื่องของการบูรณาการความรู้ในห้องเรียน แล้วก็พาเด็กไปเรียนรู้ที่ชุมชนข้างนอกนะคะ เพื่อที่จะได้เอาความรู้ที่ได้เรียนน่ะไปใช้ แล้วก็ให้เด็กเขาได้ลงมือปฏิบัติด้วยใช่ไหมคะ ที่อาจารย์พูดในข้อที่แล้วว่าแบบเป็น active learning ไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ
ใช่คือ
ก็
จะมีคำที่อาจารย์พัชรินใช้บ่อยๆ เราอะ คือความรู้ที่เป็นตัว knowledge เนี่ย ถ้าอยากรู้ตัว knowledge ง่ายมาก search เข้าไป คุณอยากรู้ความรู้อะไร มีทั้งไทยอังกฤษ แล้วก็คุณสามารถ access knowledge นั้น real time ได้เลย แต่ว่าสิ่งที่อยากจะชวนทำก็คือว่า เราไป สร้างความรู้จาก real setting อันนี้เนี่ยมัน จะเกิดความรู้ ในบริบทในสถานการณ์จริง ซึ่งมันตอบโจทย์ของ setting นั้นๆได้ดี ความรู้ที่มันอยู่ทั่วไปใน ออนไลน์เนี่ย เป็นประโยชน์นะคะ เป็นประโยชน์มากๆเลย แล้วก็ หาได้ง่าย ก็เอามาใช้ระหว่างทาง ที่ เราพยายามสร้างความรู้ที่เขาเรียกอะไร practical knowledge ทุกคนเป็น co-creation of knowledge of practical knowledge เนี่ยค่ะก็อันนี้ก็จะความรู้จะถูกนำไปแก้ปัญหาหรือไป create สิ่งดีๆใหม่ๆขึ้นได้จริงค่ะ
ค่ะเป็นการนำความรู้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อชุมชนต่อสังคมนะคะ
อืม
สุดท้ายนี้นะคะหนูก็ขอขอบคุณนะคะ ท่านรองศาสตราจารย์ดร.อาวรณ์
ขอบคุณค่ะ
โอภาสพัฒนกิจนะคะที่ท่านได้สละเวลามาให้ข้อมูลในการสัมภาษณ์ในวันนี้นะคะก็ข้อมูลที่ได้ก็จะเป็นประโยชน์กับคุณครูนักวิชาการนะคะเพื่อที่จะนำไปปรับใช้กับการ
ค่ะ
เป็นผู้รับใช้สังคมนำองค์ความรู้ลงสู่ชุมชนอย่างแท้จริงค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ